มาดกแท้เพื่อนๆเอ๋ย ส้มโอยาย พันธุ์ขาวใหญ่ กำลังจะสุก ใช้ได้ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ได้ ลูกหนักทั้งนั้นเลย สุก โหนลงข้างล่างเลยจ้ะ ดก มีลูกนี้ ลูกบักใหญ่เลย นี่จ้ะ ดกมาก ลูกนี้ด้วย ข้างบนนั้นด้วย ดกหลายๆ อีกลูกนี้กี่กิโล ลูกใหญ่นี้กี่กิโลเอ่ย พันธุ์ขาวใหญ่นะจ๊ะเพื่อนๆ กำลังอร่อยเลยละ นี่ลูกนี้ก็ ใหญ่ โอ้โห ต้องยายต้องเอามาวางพิงไม่งั้น มันรับไม่ไหวนะคะ น้ำหนัก นู่น บนอีก บนอีก เกือบ100 ลูกนะจ๊ะเพื่อนๆ ลูกนี้น่าจะสุกแล้วเนาะ น่าจะสุกแล้วเนาะ ออกเหลืองแล้ว นี่จ้ะ เล็กก็มี เยอะมาก ข้างบนอีกก็มี พันธุ์ขาวใหญ่นี่เป็น ลูกดกนะ ยายว่า ที่ยายปลูกนี่เนาะ ดกแล้วก็ทนแล้งเนาะ ทนอากาศหนาวด้วยเนาะ ที่ภูกระดึงยายหนาวก็ เขาก็ยังติด มีแต่ลูกใหญ่ๆ ดูเต็มไปหมดเลยเพื่อน รสชาติดีนะคะ ใหญ่มาก แต่ว่า กลุ่มข้างล่างนี้น่าจะต้องเก็บแล้วเนาะ อันนี้ยัง นี่จ้ะ มีติดผลใหม่ๆ ก็มีจ้ะเพื่อน นี่ ลูกเล็กก็มี นี่ สุกก็มี เล็กก็มี นี่ ลูกเล็กๆนี่ก็มี ค่ะ ปลูกส้มโอไว้กินดีนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ก็มีนะคะ ดก ดกดีนะคะ ส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่แนะนำปลูกนะคะเพื่อนๆ มีลูกต่ออีกเห็นไหม ก็ได้กินอีก เท่ากับแทบจะได้กินตลอดปีเลยจ้ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่รับชม ส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ สวัสดีค่ะ